พาเมียมาเที่ยวประตูน้ำมาดูซิว่าเมียจะใช้เงินเท่าไหร่กับการบำบัดความเครียดด้วยการช้อปปิ้งบำบัดนะครับหัวเราะได้ชั่วร้ายมาก เอารถไปจอดแป๊บเดียวเนี่ยเมียช็อปแล้ว 1,000 บาทเฮ้ยจะช็อปเร็วไปไหนวะเนี่ย
เอาอีดอกร้านก็ปิดสิ
เริ่มต้นด้วยการซื้อกาแฟแก้วละ50 บาทจากกาโต้เฮาส์นะครับ ซื้อขนมปังครัวซองแล้วก็ขนมปังทีรามิสุสอดไส้อะไรก็ไม่รู้ราคา60 บาทนะครับ และเมียผมก็ซื้อเสื้อลูกไม้3ตัวนี้นะครับราคาตัวละ300 บาท3ตัวก็900 บาท
จะใส่ไปวัดไปหาเจ้าอาวาส
แม่ค้าใส่ถุงให้เรียบร้อยแล้วนะครับแม้ทำไมทำหน้าฟินขนาดนี้เนี่ย
ฟินสิอีดอกฝรั่งสองคนมาเลือกอยู่ครึ่งชั่วโมงอีสัตว์ไม่ซื้อกูมาถึงปุ๊บจ่ายตังค์ซื้อเสร็จแล้วค่ะ
และเมียผมก็ซื้อเสื้อตัวนี้ราคา980 บาทนะครับ
อีดอกจะยัดลงหรือเปล่าไม่รู้เลย
<laughs> ยัดไม่ลงก็ขยายสิ และเมียผมก็ซื้อเสื้อลายดอกกุหลาบนี้นะครับ550 บาทครับแอบพิมพ์เชียร์
นี่เขาเรียกว่าลายดอกกุหลาบ
เอ้าไม่ใช่ตัวนี้เหรอตัวนี้หรอกเหรอโอเคขอโทษขอโทษ
แม่ค้าบอกว่าให้รีบรีบรีบเดิน 5:30เขาจะปิดแล้วกูก็เลยบอกว่ามึงอ่ะรีบรีบทอนตังค์ให้กูรีบเอาใส่ถุง นะคะขอบคุณค่ะ
สมน้ำหน้าเมียผมห้างก็ปิด 5:30 ดันมา 5:30 อย่างนี้ก็ซื้อได้ไม่เยอะสิ
เอาเท่าที่ได้ไอ้ที่ปิด มึงก็ไม่ได้ขาย ถ้ากูซื้อกูซื้อเยอะ
และเมียผมก็ซื้อผ้าคลุมอาบน้ำ1ตัว
ใครบอกกูใส่ว่ายน้ำจะได้ไม่โป
เท่าไหร่เนี่ย
๊ 590
590
690ใส่ลงน้ำไปพอดีโกนขน ขนจะได้ไม่ทิ่มออกมา
และเมียผมก็ซื้อเสื้อผ้าพระบิดาจำแลงนะครับ บาทนะครับ
ไม่พระบิดาอยู่นู่น
อ๋อ
พระบิดาอยู่นู่นซื้อ4ตัวเรื่องของเรื่องเนี่ย
ฮะเดี๋ยวซื้อ4ตัวเลยเหรอ
อย่าถามเยอะอายเขาเพราะกูบอกแล้วไงว่าร้านไหนเปิดเนี่ยถ้ากูซื้อกูซื้อเยอะร้านไหนปิดอ่ะมึงก็ซวยไป
และในที่สุดเมียผมก็ซื้อแล้วนะครับราคาทั้งหมด 2,760 บาทไหนดูหน้าซิดูหน้าซิ
กูหาตังค์อยู่แป๊บหนึ่ง ก็ฟินได้ซื้อแล้วสบายใจพรุ่งนี้กูใส่ชุดใหม่ไปทำงาน
ซักก่อนละเดี๋ยวคัน
ไม่เป็นไรสู้ได้
มิน่าล่ะถึงบอกว่าสู้ได้ซื้อเสร็จปุ๊บก็ให้ผัวถือต่อนี่เอง
เนี่ยเลือกเหนื่อยมากเลยเนี่ย หัวหน้าที่ถือไปถ้ารักเมียน่ะรักกูต้องห้ามบ่น
และเมียผมก็ซื้อกางเกงตัวนี้ราคา600 บาทต่อตัวนะครับที่ยังไม่ขึ้นราคาเพราะว่ายังซื้ออีก
ซึ่งแม่ค้าเชียร์ให้กูเอาสีนี้คิดว่ากูเป็นอะไรกับหลวงพี่กาโตะ
ซื้อไปกี่ตัว
3ตัว
ก็ 1,800 บาทนะครับโอ้โหแม้แต่สีถุงยังเหมือนสีกางเกง
นะคะ
เอ้าเมื่อกี้แม่ไหว้เธอแล้วเธอไม่ไหว้กลับที่เธอเสียมารยาทจริง
ขอบคุณค่ะ
เอ้ายืนค้ำหัวผู้ใหญ่เสียมารยาทจริง
โอ้ยมึงด่าแม่ข้างในไหมล่ะยืนเลือกอยู่ตั้งนานแล้วยังไม่ซื้อเลยเนี่ยกูซื้อเสร็จแล้วกูไปแล้วเนี่ย ทานก็อีกเนี่ยแม่เขาโกรธแล้วนะเนี่ย แม่ค้าตบมันได้นะคะ
ตามอยู่เหมือนกันค่ะ FC
FC เหมือนกันขอบคุณค่ะ ไม่กล้าทัก <laughs> เลยไม่กล้าทักไงกลัวโดนด่า ใช่ค่ะพอหนูล้างหน้ามาหน้าเหี้ยมากเลยค่ะ
ดูนางเมียผมมีปัญญาซื้อแต่ไม่มีปัญญาถือเองนะครับ
อ้าวก็ไหนบอกกลัวกูเหนื่อยเอามา
<laughs>
อยากไปงานแต่งงานอยากไปงานชุดราตรีอยากออกอีเวนต์
แล้ว
ไม่มีใครเชิญ เลยซื้อชุดใส่ไปเอง
ซื้อชุดไหนไป
ซื้อชุดนี้1ตัวชุดนี้1ตัว ถามว่าเอาใส่ไปไหนใส่อยู่บ้านสวัสดีค่ะคุณแม่ ชุดนี้สวยไหมคะแม่หนูจะซื้อ
ตัวละเท่าไหร่
9,000
ฮะ
9,000 แม่บอกตัวจริงสวยมาก
ฮะ
9,000 บอกเป็นราคาส่งเพราะมันปักมือทั้งตัวแล้วก็ที่สำคัญผ้ายาวกว่าตีนกูเจ้2ตัวเนี่ยราคาเดียวกันนะถ้าเกิดว่าเจ้ไม่ให้อ่ะมึงก็ขายไม่ได้หรอกเชื่อเถอะ สภาวะแบบนี้มีแต่กูเนี่ยแหละซื้อขายไปเถอะอีเจ้บอกเออโอเค
และเมียผมก็ซื้อชุดราตรีชุดนี้นะครับราคา 1,000 บาทนะครับและชุดราตรีสีขาวอันนี้ราคาอีก 1,000 บาทนะครับร้านนี้หมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็หมดไปเกือบ 20,000 น่ะแต่เรื่องของเรื่องคือกูบอกแล้วไงว่าถ้าเปิดรอกูกูก็ซื้อ
แม่ค้าบอกว่านี่ free size แถมให้ใส่ได้แน่นอน
ใส่ได้ใส่ได้ คาดกับหัวนมถ้าใส่ไม่ได้กูจะกลับมาเผาร้านนี้เจ๊ นะคะ
ร้านนี้ร้านเดียวถุงนี้มูลค่า 20,000 บาทโอ้โหยและไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเมียผมยังไม่หยุดเลือกอีก
อัดอั้นมาหลายวันแล้วเห็นใน Facebook มันขายวันนี้กูมาเห็นตัวจริงกูก็แบบว่าเออไม่จำเป็นต้องดูใน Facebook ก็ได้ปะซื้อไปเลย อย่าได้แคร์
หนังเมียผมซื้อของเยอะขนาดนี้แล้วดูยังไม่หยุดช้อปปิ้งอีก
เคล็ดลับความผอมจะได้แดกได้น้อยๆ4ตัว
2,000 บาทนะครับ
แต่ไปต่อกันเอาเองนะนี่ซื้อราคาส่งนะแม่ค้าบอกไม่ให้ใครนะแต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อได้ราคานี้มาด่าแม่ค้านะคะ
แม่ค้าบอกไม่ให้ใครแต่คนก่อนหน้าเธอซื้อ4ตัว 1,800
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละ เธอ
ฮะ
เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าใส่นอนก็ได้นะ
<laughs>
กูกลัวตื่นมาลิ้นจุกปากมากเลยอีดอกขาดอากาศหายใจแล้วหนึ่ง ตุยแล้วหนึ่ง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วซื้ออีกแล้วครับแป๊บเดียวเองนะเนี่ยชอบอีกแล้ว
ไม่วันนั้นซื้อไปแล้วเจ้าสาวเขาต้มหูเขาที่ร้านเขาให้มาเยี่ยมากเพชรก็หลุดสวยก็ไม่สวยกูก็เลยให้เขาไปเลย แล้วต้มหูตอนนี้กูเหลือใส่ปะล่ะ ไม่มี
ตอนแรกนึกว่าจะซื้อเยอะที่ไหนได้ซื้อเยอะเยอะ
ไม่ซื้อไปก่อนที่หยุดซื้อเนี่ยเพราะอะไรรู้ปะ
เพราะ
แม่ค้าทำหน้าเครียด
<laughs>
ทำหน้าเครียดอะไรรู้ปะ
ทำไม
กลัวกูไม่มีปัญญาจ่าย
เอาราคามาแล้ว 2,160 บาทนะครับสะเทือนไหมฮะ
สะเทือนสีดอกใกล้หมดแล้ว ปกติเรามาเราจะเจอเจ้าของร้านเขาจะลดให้ 10% แต่วันนี้ไม่รู้ลดไม่ลด
แม่ค้าลดให้ 10% เหลือ 1,940 บาท
แล้วไงกูมาทุกรอบไม่เห็นต้องอย่างนี้เลยบริการดีแบบว่า MadamPam ค้า MadamPam ค้าทุกวันเลยรอบนี้เนี่ยไม่ยุ่งกับกูเลยนะคะ
อ๋อมีค่าจอดรถด้วยอีก40 บาทนะครับ และเมียผมก็ใช้เงินไปทั้งสิ้น 32,080 บาทครับ
กูซื้อไว้รดน้ำต้นไม้ ใส่ชุดไว้ทำไมคะ
ทำไมจ๊ะ
ไม่ได้ออกงานก็ใส่รดน้ำต้นไม้เหมือนเดิม
มีความสุขไหมมาช้อปปิ้งบำบัด
ถามว่าวันนี้มีความสุขไหมเหรอเวลาน้อยไปนิดนึงเพราะอะไรรู้ปะ
เพราะ
มัวแต่ทำคลิปให้คนดูอยู่ สิ่งหนึ่งที่แพมอยากจะบอกนะคะในการช้อปปิ้งของแพมในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การช้อปปิ้งบำบัดนะมันเป็นการทำคลิปแบบสมจริงสมจังเตรียมของไว้ให้เจ้าสาวเพื่องานเพื่อเงินในอนาคตเราเอาไปต่อยอดได้นะคะบางทีเนี่ยแฟนคลับเห็นว่าสวยก็บอกว่าขอซื้อต่อมือสองนะคะ
ทำเพื่อลูกค้า 10% และทำเพื่อตัวเอง 90% ใช่ไหมเนี่ย
เปล่าเพื่อกูนะคะทำเพื่อตัวเองเนี่ยไม่ใช่ต้องเพื่อกูนะคะ